เพื่อให้ยาคุมยังคงออกฤทธิ์ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ให้อสุจิที่อยู่ในโพรงมดลูกนั้นสามารถเดินทางไปเจอกับไข่ของคุณได้แล้วเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้น และอีกสาเหตุที่สองก็คือการกินยาคุมให้หมดแผงเนี่ยเพื่อช่วยให้ประจำเดือนของคุณมาตรงตามรอบต่อไปตามปกติ
One, two, three, come on!
เลิกกับแฟนแล้วหยุดคุมกำเนิดได้หรือยังจะท้องหรือเปล่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะหนูเลิกกับแฟนแล้วค่ะกินยาคุมแผงนี้หมดแล้วหนูสามารถหยุดกินได้เลยไหมคะยังต้องกินต่อไปอีกไหมแล้วถ้าหยุดกินหนูจะท้องหรือเปล่าคะเรามาหาคำตอบกันในคลิปนี้นะคะว่าถ้าหากว่าสาวๆเนี่ยที่กำลังคุมกำเนิดอยู่ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนยากินยาฉีดยาฝังใส่ห่วงแผ่นแปะนะคะ แล้วถ้าเลิกกับแฟนเลิกกับสามีแล้วเนี่ยยังจำเป็นต้องคุมกำเนิดต่อไปไหมถ้าหยุดต้องหยุดตอนไหนหยุดแล้วจะตั้งครรภ์หรือเปล่ามาฟังกันค่ะการตั้งครรภ์นะคะมันเกิดจากการที่อสุจิของฝ่ายชายเนี่ย เข้าไปในช่องคลอดของเราแล้วก็ว่ายเข้าไปในโพรงมดลูกกับไข่ของฝ่ายหญิงนะคะแล้วก็เกิดการปฏิสนธิกันเกิดขึ้นแถวแถวบริเวณท่อนำไข่ แล้วตัวอ่อนนั้นนะคะมันก็จะมาฝังตัวเดินทางมาที่ ในโพรงมดลูกมาฝังตัวแล้วกลายเป็นทารกค่ะ ทีนี้การคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆที่เราใช้กันไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดยาฝังใส่ห่วงแผ่นแปะนะคะกลไกการออกฤทธิ์ในการคุมกำเนิดนะคะก็คือจะคล้ายๆกันนะคะก็จะมีสามกลไกด้วยกันหนึ่งก็คือมันจะเข้าไปยับยั้งการตกไข่ของผู้หญิงเมื่อไม่มีไข่ตกอสุจิเข้าไปในโพรงมดลูกก็จะไม่เจอไข่ก็จะไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้น สองคือฮอร์โมนที่เราได้รับเข้าไปจากการคุมกำเนิดมันจะไปทำให้ เพิ่มมูกบริเวณปากมดลูกให้เยอะขึ้นมันก็จะทำให้อสุจิว่ายแหวกว่ายผ่านมูกอันนั้นเข้าไปได้ยากขึ้นและสามก็คือทำให้ผนังมดลูกของเราเนี่ยมันบางตัวลงถ้าหากมันมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นจริงผนังมดลูกที่มันบางตัวนี้นะคะมันก็จะไม่เหมาะสมในการฝังตัวของตัวอ่อนนี่คือสามกลไกการทำงานของการคุมกำเนิดเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ค่ะอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่สาวๆจะต้องรู้นะคะก็คือ อายุของอสุจิเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูก อสุจิเนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกได้อีกนะคะเขาไม่ได้เหมือนไข่ที่ตกแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะสลายไปแต่อสุจิเนี่ยเมื่อมีเพศสัมพันธ์มีการหลั่งในอสุจิจะเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกของผู้หญิงได้อีกประมาณ สามถึงห้า วันเขาจะมีชีวิตว่ายน้ำอยู่ในโพรงมดลูกได้อีกประมาณ สามถึงห้า วันอสุจิมีชีวิตอยู่ในโพรงมดลูกได้กี่วันคะ สามถึงห้า วัน ถ้าหากว่าสาวๆเนี่ยกินยาเม็ดคุมกำเนิดอยู่นะคะไม่ว่าจะแบบไหน ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือ ยี่สิบแปด เม็ดก็แล้วแต่นะคะถ้าหากว่าคุณเลิกกับแฟนวิธีการหยุดกินยาคุมก็คือกินให้หมดแผงค่ะ ไม่ว่าคุณจะกินถึงเม็ดไหนของแผงอยู่ก็แล้วแต่ เลิกกับแฟนตอนที่กินเม็ดไหนก็แล้วแต่ ก็ยังคงกินต่อเนื่องต่อไปเรื่อยๆ กินตรงเวลาทุกวันค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จนกว่าจะหมดแผง เมื่อกินหมดแผงแล้ว ถ้าเลิกกับแฟนแล้ว มั่นใจว่าไม่มีเพศสัมพันธ์แล้ว ไม่ต้องการคุมกำเนิดแล้ว ไม่มีใครอีกแล้ว ก็สามารถหยุดกินยาคุมได้เลยค่ะ ไม่ต้องซื้อแผงใหม่มากิน ไม่ท้องนะคะ เหตุผลที่ต้องกินให้หมดแผงนะคะ ก็เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าคุณมีเพศสัมพันธ์ช่วงไหนของแผงอยู่ อสุจิยังมีชีวิตอยู่ในนั้นได้อีกกี่วันคะ สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นคุณต้องกินยาคุมต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพื่อให้ยาคุมยังคงออกฤทธิ์ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ให้อสุจิที่อยู่ในโพรงมดลูกนั้น สามารถเดินทางไปเจอกับไข่ของคุณได้ แล้วเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้น และอีกสาเหตุที่สองก็คือ การกินยาคุมให้หมดแผงเนี่ยเพื่อช่วยให้ประจำเดือนของคุณมาตรงตามรอบต่อไปตามปกติ เพราะถ้าคุณหยุดกินยาคุมทันทีประมาณ หนึ่งถึงสอง วันมันจะทำให้เลือดคุณออกนะคะ เพราะว่าคุณได้รับฮอร์โมนจากยาคุมไม่ต่อเนื่อง แล้วรอบประจำเดือนถัดไปของคุณมันก็จะคลาดเคลื่อนมาไม่ตรงตามรอบ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุมกำเนิดด้วยยาคุมอยู่เลิกกับแฟนก็ให้กินยาคุมจนกว่าจะหมดแผงก่อน แล้วค่อยหยุดกินนะคะแล้วก็ไม่ต้องซื้อแผงใหม่มากินต่อค่ะ หยุดคุมกำเนิดได้เลย แต่ถ้าสองนะคะ คุณฉีดยาคุมอยู่ อ่า อันนี้ก็คล้ายๆกับการกินยาคุม แต่การฉีดยาคุมเนี่ยหมอจะนัดไปฉีดเป็นครั้งใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าคุณเลิกกับแฟน ครบกำหนดที่คุณหมอจะนัดไปฉีด ก็ไม่ต้องไปฉีดค่ะ ไม่ต้องซื้อยาคุมมากินต่อด้วยนะคะ มั่นใจว่าไม่มีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดตามที่หมอนัดแล้วค่ะ และสามนะคะ ถ้าคุมกำเนิดแบบแผ่นแปะ แบบแผ่นแปะเนี่ยก็จะคล้ายๆกับการกินยาคุมชนิด ยี่สิบเอ็ด เม็ดคือเปลี่ยนแผ่นแปะทุกเจ็ดวัน หนึ่งชุดก็จะมีสามแผ่น แล้วก็เว้นว่างหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าใช้แผ่นแปะอยู่ เลิกกับแฟน ก็ต้องแปะให้ครบสามแผ่นนะคะ ไม่ว่าจะเลิกกับแฟนตอนที่แปะยาคุมอยู่ที่แผ่นเท่าไหร่ ก็ต้องแปะต่อไปเรื่อยๆจนครบสามแผ่น พอครบสามแผ่นก็หยุดแปะได้เลยค่ะแล้วหลังจากนั้นประจำเดือนมันก็จะมาตามปกติ แล้วก็ไม่ต้องคุมกำเนิดต่อ ไม่ต้องซื้อแผ่นแปะมาใช้ต่อค่ะ และแบบที่สี่นะคะ เป็นการคุมกำเนิดแบบระยะยาวนะคะ คล้ายๆกึ่งถาวร นั่นก็คือการฝังยาคุมกับการใส่ห่วงอนามัย สองอย่างนี้จะพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันเป็นการคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวรแบบระยะยาว ถ้าเป็นการฝังยาคุมโดยเฉพาะในเด็กๆที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขจะฝังให้ฟรีนะคะ เป็นการคุมกำเนิดฟรีในหมู่วัยรุ่นนะคะ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการฝังยาคุมเนี่ยแนะนำนะคะ ถึงแม้ว่าจะเลิกกับแฟนแล้ว แต่ถ้ายาฝังยังไม่หมดอายุ ยังไม่ครบ สาม ปี ยังไม่ครบ ห้า ปี ก็ยังไม่จำเป็นต้องไปเอาออกค่ะ เพราะการฝังยาคุมเนี่ยเป็นหัตถการที่ต้องใช้การผ่าตัดค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นถ้าใส่ยาฝังไว้แล้วไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับการใช้ชีวิต แม่จ๋าก็แนะนำว่าให้ใส่ไว้แบบนั้นค่ะ เพราะมันเป็นการคุมกำเนิดแบบระยะยาว เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเผื่ออาจเลิกกับแฟนคนนี้ ไปเจอคนใหม่ถูกใจนะคะ มีแฟนใหม่ ยาฝังยังไม่หมดอายุ มันก็สามารถออกฤทธิ์คุมกำเนิดไปได้ต่อเนื่องค่ะ แต่ถ้าหากว่ารู้สึกว่า มันรบกวนชีวิตด้วย ประจำเดือนไม่ค่อยมา มากระปิดกระปอย ไม่ชอบเลย อยากจะไปเอาออก เลิกกับแฟนแล้วด้วย ไม่ต้องการคุมกำเนิดต่อแล้ว ถ้าไปเอาออกก่อนวันครบกำหนดวันหมดอายุของยาฝัง ราคาก็จะเริ่มอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท แล้วแต่สถานพยาบาลแต่ละที่ค่ะ ถ้าไปเอาออกก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็การใส่ห่วงอนามัยก็เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นชนิดทองแดง ใส่หนึ่งครั้งคุมกำเนิดได้สิบปีกันแบบยาวๆไปเลย ถ้าการใส่ห่วงนั้นมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ แม่จ๋าก็แนะนำว่าควรจะใส่ต่อไปก่อน เพราะห่วงที่ใช้ใส่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะคะ เผื่อว่าเราจะมีแฟนใหม่เจอคนใหม่ครบกำหนดแล้วค่อยไปเอาออกก็ได้ แต่ถ้าต้องการมีบุตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาฝังหรือว่าการใส่ห่วง ก็สามารถไปเอาออกก่อนกำหนดได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษา inbox เข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย